แต่นับ
กัน
vanguard
โอเคครับ
turn draw Ride จั่ว ครับ
ผ่านแล้วครับ รอ
ครับผม
ไลท์ จัว ตีแวนแปดพันนะครับ
อ่า van ผมเก้าพันนะฮะ
อ่าไม่เป็นไรครับผมจะเช็คครับ
อ๋อ
ครับ กันไหมครับ
ไม่ฮะ
ได้เดียวเข้านะครับผมผมผม
ครับผม
โอเค ไม่มีอะไร ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเช็ค
อ๋อไม่เข้าเนอะ
ครับ
อ๋อลืมไม่เข้า
ครับครับไม่เข้าครับ ผ่านครับจบเทิร์นครับ
turn draw Ride
เทียไนท์ลาซาลัส ไร
แล้ว แปดพันใส่ van นะ
เท่าไหร่นะครับ แปดแปดพันนะครับเข้าครับเข้าครับ
ครับผม
เช็คนะครับ
ครับผม
ไม่ไม่ โบครับ
ครับครับผม
ครับ
van ตีฮะ text auto ของ van
ครับ
เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard อ่าถ้า vanguard ถ้าการต่อสู้นั้นเป็นครั้งที่สองอ่าคือตัวนี้เป็น wave สอง ในเมื่อก่อน turn นี้อ่า unit นี้แล้วสามพันก็คือเป็นหมื่นสองอ่ะ
หมื่น
หมื่นสองใส่ van นะ
เข้าครับเข้าครับ เข้าครับ
ป้องกันไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ป้องกันครับนก
อ๋อ ไร
ผมเช็คนะครับ
ครับผม
ไม่ไม่ได้ฮิมิโกะครับ
เดี๋ยวนะ เล่นไปลืมเทคไปเออ โจมตีใส่แวนเทคของเขาคือ ถ้าครั้งนี้อ่าเมื่อโจมตีเป็นครั้งที่สามโซบัสหนึ่ง บวกเพิ่มแปดพัน
อืม
เป็น หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ครับผม
ผม
หมื่นเจ็ดใส่แวน
หมื่นเจ็ดก็ต้องการหมื่นหนึ่งเนาะ
ครับผม
อ่ะนี่หมื่นหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
ผ่านนะ
ใช่โอเคครับ แต่แนนดอ อืม ไล่ แล้วก็ไล่ตัวนี้ หมื่นหนึ่งตีแวนครับ
ไม่ป้องกันครับ
ไล่เช็ค ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้หมื่นหนึ่งก็ตีแวนเหมือนกันครับ อ๋อ
คีตัวหนึ่ง คีจึงไม่คีเปิดได้คี
โอเคเพิ่ม
ทั้งหมดให้แบนนะ
โอเคครับ ตัวนี้ก็ตีแวนเหมือนกันครับ
เป็นเหมือนกัน
ไม่เข้าแต่ผมใช้เทคนะครับ
อ่าไม่เข้า
ผมใช้เทคนะครับยัด
ครับผม
ยัดเข้าโซ จั่วหนึ่งใบแล้วก็ยัดเข้าโซอีกใบหนึ่ง ผ่าน turn ครับ
เดินเดินดอ ตลกและงานนี้ ทำการ จี เอส นะ
โอเค ได้ครับ โอเค
อืม เปิดช่อง Excel Excel เออนั่นแหละ โอเคไทย
ตอนนี้
ไทยริม
มือมีมีกี่ใบ
ไม่ดีกว่า เดี๋ยวขอคอ
อ๋อโอเคครับ
โคบีก็กัน เพื่อความชัวร์ อ่า แวนตีฮะ บวกเพิ่มอีกห้าพันเมื่อโจมตีโดยไม่บูทโอ้ไม่ใช่โอ้ใช้ไม่ได้ลืม เป็นเรียกาศ หมื่นสองเซเว่น
อันนี้เท่าไหร่ครับหมื่นสองครับ
ครับผม
อืม อ่ะเข้าครับเข้าครับ no guard ครับ
เวนได first check second check ไม่มี trigger
โอเคครับผม damage check นะครับไม่ไม่มีอะไรครับ
ในโจมตี เทคของมันเมื่อตีครั้งที่สองมากกว่า unit ของคุณหนึ่งตัวบวกแปดพัน
เป็น
นั้นพลังให้กับตัวนี้ บวกพลังเพิ่มให้กับตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็น หมื่นห้าใส่แวนนะ
หมื่นห้าห้าพันเนาะ
ครับกลับกลับเพิ่มห้าพัน
อ่ะ
ครับผม ลืมเทค อ่าตัวนี้ตีฮะหมื่นเก้าใส่แวน
เดี๋ยวขอดูมือได้ไหมครับเหลือกี่ใบครับ มือตอนนี้ถือกี่ใบครับ สี่ใบเหรอครับ อ่ะเข้าครับเข้าครับ ผมเช็คนะครับ
ครับผม
ไม่ไม่มีอะไรเหมือนเดิม
skill ไม่เยอะทางอากาศเป็น unit ที่โจมตีถ้าการต่อสู้นั้นเป็นครั้งแรกอ๋อต้องครั้งแรกช่างมัน
<laughs>
<laughs> ช่างมัน ลืม แต่หลักก็ลืม โอเคตอนนี้ โจมตี vanguard ตีครั้งที่สาม soul blast หนึ่ง บวกอีกแปดพันจากบวกอีกแปดพันจากตัวนี้อีกก็เป็น เป็น อ่าสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าใส่แวนนะ
สองหมื่นห้า แป๊บหนึ่งนะ มือเหลือสี่ พี จี ครับ
ครับผม จบเทิร์นนะ
ครับ Stand and Draw ลงฮิมิโกะนะครับ ฟ็อกไว้ตรงนี้
พี่ป๊อปสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ ลงนี้นะครับ
อะไร
ครับผม
ดูสามเข้าโซหนึ่งเรียงหนึ่งนี่ครับอันนี้เข้าโซ
เจเนซิสเหรอครับ ที่คุณเล่น
แล้วก็ลงอันนี้ครับ เหมือนเดิมครับ
นะขอถามหนะครับคุณเล่นแคนอะไรหรือ
อะไรนะ
คุณเล่นเออเออคุณเล่นแคนอะไรฮะ
อ๋อ จีเนซีนะครับ เอานี้เข้าโซเนาะ
เจเนซิส
ใช่
นะครับผม
แล้วก็ ใช้ skill ฮิมิโกะเนาะ soul blast ห้า soul blast ห้า คิมีผลเอาคิเอาคิไว้ใต้กอง ก็เป็นพี่เพิ่มให้หมื่นคิหมื่นคิหมื่นคิเนาะเฉลี่ยกันเนาะ
ครับผม
แล้วพี่ก็ลงตัวนี้ แวนสองหมื่นสามสามหมื่นหนึ่งสองคิตีแวน
สามหมื่นหนึ่งสองคิ
อืม
กาดเพิ่มสามหมื่นครับเป็นสี่หมื่นสอง
พี่สองไดเข้าใช่ไหม
อ่า ผมเจินสี่สองของคุณสามสามเท่าไหร่นะ
สามสามหมื่นหนึ่ง
อ่าครับต้องสอง
สองได
สองที่เข้า สองได้เข้า
อ่ะคิพลังเพิ่มนี้นะ
ครับ
ฮิว
อีกหนึ่ง
พี่ได้ฮิวเนาะพลังก็เพิ่มให้แวน
อ่า อ่าครับ
เป็นสามคิ
Critical Trigger
เออสุดยอดเลย
สามคิ
เมื่อได้ยินคำสั่งได้นะ
โอเค ครั้งที่หนึ่ง สอง และสาม ไม่มีฮิว
โอเค อันนี้ สามหมื่นสาม สองคิ
สามสามสองขี้ ไม่กันนะ
โอเคครับ
จบครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ